ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลเกาะตาล อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ตำบลเกาะตาลนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำปิง เดิมขึ้นอยู่กับตำบลแสนตอ ราษฎรส่วนใหญ่อพยพมาจากบ้านกล้วย ตำบลยางสูง ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำปิง ที่มาของชื่อตำบลเกาะตาล ในอดีตบ้านเกาะตาลเป็นพื้นที่เกาะขนาดใหญ่ มีต้นตาลขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก พอถึงฤดูฝนมีน้ำมาก จะเห็นสภาพเป็นเกาะ ชาวบ้านเรียกติดปากว่าเกาะตาล ปัจจุบันยังมีร่องรอยร่องน้ำที่ล้อมรอบเกาะให้เห็นอยู่บ้าง พื้นที่ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 36,762.50 ไร่ ตำบลเกาะตาลนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของที่ว่าการอำเภอขาณุวรลักษบุรี เป็นระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดกำแพงเพชร ระยะทางประมาณ 65 กิโลเมตร ทิศเหนือติดกับตำบลแม่ลาด อำเภอคลองขลุง ทิศใต้ติดกับตำบลแสนตอ ทิศตะวันออกติดกับแม่น้ำปิง ทิศตะวันตกติดกับตำบลดอนแตง และตำบลโค้งไผ่ ตำบลเกาะตาลเป็นที่ราบลุ่มและบางแห่งมีน้ำท่วมขัง ทำให้เกิดอุทกภัยบ่อยครั้ง การประกอบอาชีพของราษฎรทั้งหมดจึงมีความเกี่ยวข้องกับการกสิกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การรับจ้าง การค้าขาย ตำบลเกาะตาลแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 8 หมู่บ้านนะคะ นำโดยนายชินดิษฐ์ คำกองแก้ว กำนันตำบลเกาะตาล อยู่หมู่ที่ 8 บ้านหนองขาม นายธีรวัฒน์ เพ็งสื่อ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านโรงสูบ นายสวิง บุญปั่น ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านเกาะตาล นายปรีชา ศรีสุวรรณ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านไร่ดงยาง นายโอภาส ขุนพักนา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านโนนตารอด นางสาวนงนุช พิมพา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านดอนแขวน นายชนะ ศรีอุดร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านโคกสะอาด และนายบุญธรรม กลิ่นทิพย์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านดอนขวางค่ะ ตำบลเกาะตาลมีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 900 ครัวเรือน และมีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น 2,231 คน ผู้สูงอายุรวมทั้งสิ้น 744 คน คนพิการรวมทั้งสิ้น 53 คน โดยการประกอบอาชีพของตำบลเกาะตาล อาชีพหลักของครัวเรือนจะเป็นอาชีพเกษตรทำนานะคะ จะอยู่ที่จำนวน 475 ครัวเรือน รายได้เฉลี่ยของประชาชนที่ต่ำกว่าเกณฑ์ จปฐ. วงเล็บ 40,000 บาทต่อคนต่อปี ตรงนี้ตำบลเกาะตาลในปี 2566 ไม่มีครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยต่ำกว่าเกณฑ์จปฐ.กลุ่มกิจกรรม 1. กลุ่มอาชีพบ้านเกาะตาล 2. กลุ่มอาชีพพริกแกงบ้านโรงสูบ 3. กลุ่มอาชีพผลิตดอกไม้จันทน์บ้านโนนตารอด 4. กลุ่มอาชีพกระยาสารท 5. กลุ่มอาชีพจักสานตะกร้าพลาสติก กองทุนในตำบลเกาะตาลมีจำนวน 3 กองทุน 1. กองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 2. กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน และกองทุนหมู่บ้านตำบลเกาะตาล ถนนในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นคอนกรีต และบางส่วนยังเป็นถนนลูกรังค่ะ ด้านไฟฟ้านะคะ การขยายเขตไฟฟ้าปัจจุบันมีไฟฟ้าใช้ทุกครัวเรือน ปัญหาคือไฟฟ้าส่องสว่างทางหรือที่สาธารณะยังไม่สามารถดำเนินการครอบคลุมพื้นที่ได้ทั้งหมด ด้านประปานะคะ การประปาของตำบลเกาะตาลมีจำนวน 8 แห่ง และทุกหมู่บ้านสามารถให้บริการได้ครอบคลุมทุกหลังคาเรือน ด้านการสื่อสาร ด้านการขนส่ง ปัจจุบันนะคะ ในพื้นที่ตำบลเกาะตาลไม่มีโทรศัพท์สาธารณะ เนื่องจากประชาชนได้นิยมใช้โทรศัพท์ส่วนบุคคลแทน ซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารได้รวดเร็ว และสามารถใช้ระบบอินเทอร์เน็ตได้ ตำบลเกาะตาลมีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนตารอด ตำบลเกาะตาลมีวัดและสำนักสงฆ์ทั้งหมด 6 แห่ง คือ 1. วัดเกาะตาล 2. วัดโนนตารอด 3. วัดยานวโร หลวงปู่โตพรหมรังสี 4. วัดเจริญวราราม 5. ที่พักสงฆ์ดอนขวาง และ 6 ที่พักสงฆ์คลองนา ส่วนที่ 2 แนวทางการพัฒนาตำบลสารสนเทศต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ข้อมูลที่มาของการสืบค้นข้อมูลนะคะ 1. จะเป็นการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต 2. ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ.และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช2ค การจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ดำเนินการโดยอาสาสมัครในหมู่บ้าน โดยได้จัดเก็บข้อมูลจปฐ.ด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ 3. นะคะ ข้อมูลจากการประชุมประชาคมในตำบล การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องมือ CIA โปรแกรมนะคะ ตำบลเกาะตาล กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนสามารถใช้ CIA โปรแกรมได้ และสามารถวิเคราะห์ข้อมูลของหมู่บ้านชุมชนในตำบลได้ โดยคณะทำงานสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลเกาะตาล ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขาณุวรลักษบุรี และองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะตาล วิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละหมู่บ้านด้วยโปรแกรม CIA Community Information Radar Analysis เพื่อให้ทราบปัญหาของแต่ละหมู่บ้าน เพื่อนำไปกำหนดเป็นโครงการกิจกรรมในแผนพัฒนาหมู่บ้านและตำบลค่ะ เป็นข้อมูลแยกเป็นรายหมู่บ้านดังนี้นะคะ หมู่ที่ 1 บ้านโรงสูบหมู่ที่ 2 บ้านเกาะตาล หมู่ที่ 3 บ้านไร่ดงยาง หมู่ที่ 4 บ้านโนนตารอด หมู่ที่ 5 บ้านดอนแขวน หมู่ที่ 6 บ้านโคกสะอาด หมู่ที่ 7 บ้านดอนขวาง หมู่ที่ 8 บ้านหนองขาม การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องมือ SWOT Analysis เป็นเครื่องมือในการประเมินสถานการณ์สำหรับตำบล รู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อนจากสภาพแวดล้อมภายใน มองเห็นโอกาสและอุปสรรคจากสภาพแวดล้อมภายนอก ประเด็นการพัฒนา สรุปผลการวิเคราะห์ระดับตำบล ประเด็นการพัฒนาที่เร่งด่วนอยู่ 1 ประเด็น คือเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งได้จัดทำโครงการในการแก้ไขปัญหา คือโครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ โครงการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจ โครงการจ้างนักเรียนนักศึกษาทำงานในช่วงปิดภาคฤดูร้อน และโครงการอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ค่ะทีมตำบลของตำบลเกาะตาลค่ะ ซึ่งเรามีการแต่งตั้งคณะทำงานการจัดทำสารสนเทศต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลเกาะตาลอำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ซึ่งมีหน้าที่ในการสนับสนุนการจัดเก็บข้อมูลจปท.ข้อมูลกชช2ค ติดตามและสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลเกาะตาลค่ะ แผนผังโครงสร้างคณะทำงานการจัดทำสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลเกาะตาลนะคะ โดยมีนายธนกรจันทพุทธ นายกอบต.เกาะตาลเป็นหัวหน้าคณะทำงาน การลงพื้นที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานของทีมตำบล การจัดเก็บข้อมูลจปท.นะคะ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนค่ะ โครงการชุมชนสีเขียวปลูกป่าสร้างชุมชนนะคะ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนกลุ่มเสี่ยงนะคะ โครงการรำมวยเพื่อสุขภาพนะคะ โครงการด้านสาธารณสุขนะคะ ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมพอเราได้มีการดำเนินโครงการก็จะเห็นได้ว่าผลที่เกิดขึ้นต่อครัวเรือนและประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เยาวชนตระหนักถึงโทษของยาเสพติดคุณภาพกายคุณภาพใจดีขึ้น และสุขภาพร่างกายแข็งแรง การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผ่านกลุ่มไลน์นะคะ เผยแพร่ผ่านเพจ แบบเสนอโครงการต่อยอดเมื่อได้รับรางวัล ชื่อกิจกรรมโครงการอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการสร้างทักษะและพัฒนาอาชีพแก่ประชาชน รวมถึงเยาวชนในพื้นที่ 2 เพื่อให้ประชาชนสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้น วิธีการดำเนินการ 1 จะทำโครงการฝึกอบรมการสร้างทักษะอาชีพเสริม ในวันที่ 1 เราจะดำเนินการชี้แจงวัตถุประสงค์ พร้อมทั้งเสาะหาอาชีพเสริมที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าอยากจะทำและต้องการพัฒนาตามบริบทพื้นที่ในชุมชน วันที่ 2 จะดำเนินการฝึกอาชีพ โดยจัดหาวัสดุต่างๆให้เป้าหมายและให้ปราชญ์ชาวบ้านที่มีอยู่ในชุมชนเป็นผู้เผยแพร่องค์ความรู้ 2 เมื่อทักษะได้รับการพัฒนาแล้วจะส่งเสริมการรวมกลุ่มในช่วงนอกเหนือจากการทำอาชีพหลักของประชาชน เพื่อให้ต่อยอดทักษะอาชีพ พร้อมทั้งส่งเสริมให้สมัครเข้าร่วมเป็นผู้ประกอบการโอท็อปประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1 ประชาชนและเยาวชนมีทักษะอาชีพ ได้รับการพัฒนาอาชีพ 2 ประชาชนมีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มขึ้น ผลผลิต 1 เยาวชนได้รับรู้ภูมิปัญญาอาชีพในพื้นที่ของตน สามารถสร้างรายได้ช่วงปิดภาคเรียนได้ 2 เกิดการรวมกลุ่มสุขภาพจิตใจของคนในพื้นที่ดีขึ้น 3 มีกลุ่มอาชีพในพื้นที่เพิ่มขึ้น 4 ผู้ประกอบการโอท็อปในพื้นที่มากขึ้น